ทำนายฝันฉบับตำราพม่า
ทำนายฝันฉบับตำราพม่า
สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นแทงค์น้ำฉบับตำราพม่ากันนะคะ ไม่ว่าในความฝันนั้นท่านจะฝันเห็นเป็นแท้งค์น้ำหรือที่เก็บกักน้ำแบบใหญ่ๆ เป็นภาชนะใหญ่ๆ พลาสติก หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แบบฉบับตำราพม่าบอกได้เลยว่าความหมายนั้นสื่อไปในทางที่ดี ตำราไทยก็เช่นกันนะคะ เพราะว่าการเก็บกักน้ำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ เรื่องมีกินมีใช้ เน้นไปเกี่ยวกับความสมหวังเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะคะ ส่วนตำราพม่าก็กล่าวไว้นะคะว่ากันว่าความรักนั้นคุณจะสมหวัง คุณจะพบกับคนที่อุปถัมภ์คนที่ดูแลคุณได้นะคะสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้ว คนรักก็เอาอกเอาใจดี ความรักช่วงนี้สดใสมีความสุขมากๆ ส่วนเรื่องการงานช่วงนี้ใครที่ตกงานอยู่โอกาสที่จะสมหวัง ใครที่อยากจะเลื่อนตำแหน่งช่วงนี้โอกาสที่เจ้านายรักเจ้านายเอ็นดู ให้ความแบบช่วยเหลือดีมากๆ ผู้ใหญ่ก็รักก็เอ็นดูนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือประมาณนี้ ส่วนใครนะคะที่ทำอาชีพค้าขายอยู่ช่วงนี้ การค้าขายของคุณเตรียมยิ้ม เตรียมเปิดกระเป๋ารับทรัพย์ได้เลย การค้าขายจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ใครที่ย่ำแย่ใครที่มองไม่เห็นกำไรก่อนหน้านี้ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคุณแล้วนะคะ ถ้าอยากจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติม ช่วงนี้ก็สามารถทำได้แต่อย่าเพิ่งลงทุนอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ที่จะดีขึ้นก็มีเพียงแต่ว่ายังไม่ถึงกับดีแบบสุดๆ ยังไม่ถึงกับขั้นที่ว่าดีแบบมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะลงทุนทำอะไรเพิ่มก็ให้พินิจพิจารณาให้ดีนะคะว่าสมควรหรือเปล่า เพียงแต่ช่วงนี้ยังถือว่าเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องโชคลาภ การที่ฝันเห็นแท้งค์น้ำนั้นอย่างที่บอกเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์ของความมีกินมีใช้ ตัวเลขนำโชคได้แก่นะคะ 930 แล้วก็ 449 930 แล้วก็ 449 93 90 44 แล้วก็ 49 นะคะ คือตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นแท้งค์น้ำฉบับตำราพม่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีนะคะ ส่วนใครที่ฝันดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ